Zombie Apocalypse.
เอาเลยครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอ่ากับผมก็กลับมาอีกแล้วนะครับในนามที่ชื่อว่า Pop Xman นะครับผม <laughs> ในที่สุดก็ได้กลับมาแล้วนะครับอ่ากับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์ที่แสนจะยิ่งใหญ่ที่สุดในมือถือนะครับ Jurassic World the Game เออได้แค่นี้ <laughs> เจ็บแผลนะครับอ่าก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะโหเรียกว่าอยู่ๆสวนสนุกไดโนเสาร์ของผมก็ได้รับการปิดปรับปรุงอย่าง <laughs> ยังเรียกว่าเล่นรับการปิดปรับปรุงเลยกูเล่นไม่ได้มากกว่านะครับถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับทำการผ่าตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวผมนะไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็กลับมาแล้วนะจ๊ะทุกคน <laughs> ยังพูดเสียงดังมากไม่ได้นะ แล้วก็ยังหัวเราะมากไม่ได้นะครับจริงๆแล้วก็นั่งเล่นเกมทุกวันแหละเล่นทุกวี่ทุกวัน อย่าเรียกว่านั่งเนี่ยนอนเล่นทุกวันมันเพิ่งจะนั่งได้นิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ ผมก็รู้ว่าก็มี เอฟ ซี หลายคนอ่าตั้งตารอคลิปของผมนะอ่ะก็มีเรื่องสำคัญจะบอกด้วยแหละ ก็คือสวนสนุกของผมก็ได้ปิดทำการไปใช่ไหมอ่าแล้วก็ ยังไงอะจะให้ผมพูดยังไงดีอะก็ผมก็เล่นมาครบหนึ่งปีแล้ว มีอ่า อี พี ทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่า อี พี นะครับอ่ะไหนๆตรงนั้นมันก็ถือว่าปิดไปแล้วนะ ผมจะเริ่มมาถมบทใหม่เลยก็แล้วกันนะ <laughs> อันนี้ผมก็จะขอตั้งชื่อว่าสวนสนุกคิงกระปอม ซีซั่นสองแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆนะครับผมอ่าในซีซั่นสองนี้จะมีอะไรตื่นเต้นเร้าใจนะครับ แล้วก็จะดูเดือดเหมือนเดิมหรือไม่นะฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ถอน unsub จากผมนะ ก็ ดีใจด้วยนะครับ <laughs> ดีใจกับตัวผมดีไม่ใช่ดีใจกับทุกคนนะครับอ่าคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของผมจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะอ่า เรียกว่าส่งข้อความกันมาถาม แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันผมขอบขอบคุณมากเลยแล้วกันนะอ่ะก็ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะไปดูเครื่องฟักไข่เริ่มเล่นกันก่อนดีกว่าอ่ะลีกที่แล้วผมก็ได้ตีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ตีนะครับเออนอนตีนั่งตีนอนตีกิ้งไปก็กิ้งมานะครับ เจ็บแผลด้วยอะไรด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ได้ไดโดนิคัตมาครอบครองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้นะ นี่ไงฟักออกมาแล้วนะครับอ่ะซัม ขอฟักซะหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เออซัม โอ้โหเริ่มซีซั่นสองมากูก็ได้ไดโนนิคัตเลยวะ <laughs> ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอ่ะมา part นี้ก็จะเป็น part แรกในซีซั่นสองนะอ่าอย่าสับสนงงกันกันแล้วกันนะเพราะพี่จะใช้เป็นอ่า part หนึ่งนะอ่ะ มาอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ชินโน่นายก็เป็นของฉัน <laughs> นี่คือตัวก่อนที่ผมจะถูกส่งเข้าโรงพยาบาลนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเป็นเซราทอปอีกหนึ่งตัวที่ผมโคตรชอบมันมากเลยทีเดียวอ่าไว้ตรงนี้เลยดีกว่าข้างบอสอ่าทีเร็กนะครับอ่าชื่อบอสอะไรวะ <laughs> อัลฟาศูนย์หกดิเออโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เลี้ยงอาหารเลยไม่ได้เดี๋ยวไม่แข็งแกร่งนะครับจิตใจมันไม่ได้ว่ะนะผมอาจจะหัวเราะน้อยหน่อยนะถ้าเอากันจริงๆนะ <laughs> มันก็พอหัวเราะได้อะนิดๆหน่อยๆนะแต่ต้องไม่ให้ไม่ให้ท้องกระเพื่อมนะ <laughs> อ่ะมาอะซัมอ่า อ่ะ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยากเห็นนะครับว่าลีกนี้ผมได้ตีแย่งชิงไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับอ่าชื่ออะไรวะบาจาก้าปะ <laughs> บาจาร่าปะอ่าซอรัสนะครับเฮ้ย ตัวนี้ก็ตัวใหม่ว่ะตัวใบใหม่จนเกมบั๊กเลย <laughs> ใหม่จนเกมกระตุกเลยทีเดียวเออขออีกทีเออ นะนะไหนๆก็ไหนๆนะ ถือว่าเล่น slow slow ไปก่อนละกันโถยกแรกอย่าไปเอาเยอะนะ อะชมอ่ามา ก็ตรงนี้ The Big One นะครับผมก็ได้ไปหนึ่งใบแล้วนะถ้าเอากันจริงๆนะครับเห็นไหมเล่นมาจริงๆนะครับเล่นแม่งทุกวี่ทุกวันอะ <laughs> เออไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรนะได้ The Big One ไปหนึ่งใบแล้วนะครับก็จะลุ้นรับใบที่สองนะครับเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดวันนะสำหรับใครที่แบบว่ายังทำ season pass อยู่นะครับอ่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวใหม่เลยถ้าเอากันจริงๆนะแต่ถ้าเกิดว่าในซีรีส์ภาพยนตร์มันไม่ใช่ตัวใหม่นะมันออกมาแต่ Jurassic World ภาคแรกนะครับอ่ะมาไหนๆก็มาเริ่มดูดูการใหม่กันแล้วไปดูสรุปผลลีกก่อนแล้วแล้วกันนะครับ <laughs> บอกว่าอยู่ที่อันดับสามนะครับแรดทองเอ้ยอีกแล้วเผลอตะโกนทุกทีเลย <laughs> มีแต้มอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับอ่าตัวที่เราตีแย่งชิงกันตัวนี้มันก็มีชื่อว่าบาจาดาซอรัสนะครับผมอ่าก็เป็นคอยาวที่มีหนามเต็มไปหมดเลยนะจริงๆมันไม่ใช่ตัวใหม่นะครับเพราะว่าผมเคยเจอมันแล้วนะในการต่อสู้นะแต่นานๆจะเจอสักตัวหนึ่งนะครับอ่าแปลว่ามันไม่ใช่ตัวใหม่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมจะต้องเอามาครอบครองแล้วก็ปลดล็อกนะในศึกนี้ก็จะปลดล็อกนะครับเหลือเวลาอีกแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคน วิ่งสู้กันหน่อยสู้ฟัดกันนิดนึง <laughs> มาสู้กับพี่สักนิดนึงนะครับไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วนะอ่ะผมรู้ว่าทุกคนก็อยากเห็นผมทำอะไรนะครับ ผมจะไม่ตีแพ็คใดๆทั้งนั้นนะครับแม่งเผลอตีไปทิ้งแล้ว <laughs> อ่ะมาตีลีกกันหน่อยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละเริ่มมาฤดูกาลใหม่ แหมทำอย่างกับฟุตบอลเลยกู <laughs> ผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับไม่คิดว่าจะสู้ได้นะครับวันนี้ผมจะมาโชว์แพ้ก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะเริ่มฤดูกาลโชว์แพ้กันไปหน่อยเลยอ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับโอ้โห แล้วทำไมฉันไม่เอาน้ำมาสักตัวฉันไปเอานุกมาทำไมไม่ไม่ไม่โอ้ผมอยากเห็นท่าไม่ตายของทีเล็กกระดองเต่านะก็กดผิดเหมือนกันนะ ป้องกันหนึ่งหรือเปล่า <laughs> แล้วไม่ป้องกันหนึ่งเดี๋ยวมันใช้ไม่ตายใส่กูแน่ <laughs> นะมันจะไม่ตายได้ไงอ่ะไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะว่ามันยังเก็บไม่ครบนะสแต็กนะมันเพิ่งเริ่มเล่นนะหัวหัวล้านมาก <laughs> เป็นทีเล็กที่หัวล้านมากชิบหายแล้วโดนแน่ๆนะครับอาการนี้ไม่น่ารอดนะครับผม สงสัยต้องโชว์แพ้จริงๆแล้วว่ะทุกคน <laughs> แม่งมาม่วงกันเต็มไปหมดเลยม่วงทองม่วงวิบวับอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ามา แกคิดว่าเคี้ยวฉันได้ง่ายๆแล้วเข้ามาเลยทีเล็กกระดองเต่า <laughs> อยู่เนี่ยฉันไม่ถอยอยู่แล้วตายไหมไม่ตายเอามาตา <laughs> นี่เปิดเกาะพันเข้าไปนี่ <laughs> ดีนะว่าออกลากไม้มาก่อนทีแรก <laughs> เกมห้าอะไรว่าออกลากไม้ <laughs> อ่าดอทเอสตาร์นะครับอ่าหรือโดต้าเอนั่นแหละมา <laughs> อันน่ะไม่กล้าโจมตีก็บอกแล้วพลังลากไม้นี่มันสุดยอดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวกูออกกระทาฟ้าได้ก่อน <laughs> มึงตายมา โอ้ผมก็พูดถึงโดต้าเอผมก็อยากกลับไปเล่นเหมือนกันนะมันสนุกดีนะครับเอามาเป็นเกมเก่าที่ยังคิดถึงในตำนานอยู่นะครับโจมตีห้านะครับหมดสแต็กไปแล้วนะครับมามาวัดใจกันระหว่างแกที่มีเลือดและพลังโจมตีเป็นต่อว่าฉันเป็นเท่าตัวกับฉันที่มีสแต็กเต็ม <laughs> ใครกันได้ที่จะเป็นสุดยอด ของลีกแห่งนี้ แห่งการต่อสู้แห่งนี้ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันจัดการมันสู้ไม่มัดตีแน่นับหน้าก็ให้ทีเล็กก็ทีเล็กเถอะตายเถอะ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว หายแล้วนี่มันบานแชง ผมว่ารักลูกรักของเราเลยนี่หว่า <laughs> มาเลยอิลิโพสลัด แกจะกล้าหรือไม่ แกบังอาจเปลี่ยนฝั่งไม่กล้านะ <laughs> โอ้ยเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งโน้นอุ้ยผมก็มีเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าตัวที่เหลือไม่เท่าไหร่นะอ่าผมจะป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเรียกเรียกตีนเรียกตีน <laughs> อ่าโอ้ยมันมีเจ็ดเลยอ่ะ โอ้ยแต่มันยังล้มผมไม่ได้นะครับเอาเซ่ <laughs> ไอ้มันรู้สูตรห้าซะมั้ง นี่มันไม่ธรรมดานะสูตรนี้ มีช่องชั้นช่องแรกที่คิดค้นสูตรป้องกันห้านี่ไม่ตายนะ <laughs> เออโถ่ จบตีหนึ่งจบตีสองจบตีสามมันจะไม่ตายเหรอจบตีสี่แล้วเหลือให้เพื่อนสองสบาย <laughs> เรียกว่าเคี้ยวฟางเลยทีเดียว มันเหนียว <laughs> มันเหนียวนะไม่ใช่อะไรมา ราชาเซกาไม่ได้เจอแกนานเลยทีเดียวมา นี่ถ้าไม่ได้ลีกนี่ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ หายแล้วโดนกันแล้วสู้โหพวกเออ ไปแล้ว <laughs> มาเดือดร้อนแล้วนะครับ ต้องให้เพราโลดอนเจนสองออกมาด้วยตัวเองแล้วนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า เพราลูกรักนี่นะ เรียบร้อย <laughs> สบายบือวะวันนี้ <laughs> อ่าเสียงตลกของผมเนี่ยเสียงขำไม่ใช่เสียงตลก <laughs> เอ้ยแรงเพชรเลยเหรอโอ้โหอันดับอันดับเก้าสิบหกเลยเหรอโอเค แหม ก็ได้รางวัลดีๆเลยมาถึงเปิดนะครับอืม <laughs> ก็เสียงหัวเราะผมหรือเสียงตลกของผมเนี่ยอาจจะฟังแปลงๆหน่อยนะจากซีซั่นแรกนะครับผม <laughs> ก็กูมีแผลผ่าตัดที่ท้องอะมันต้องประมาณนี้นะครับโอเค ให้มันได้อย่างนี้สิ <laughs> มามามันเริ่มต่อกัน <laughs> กำลังมันเลยทีเดียวอ่าก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมโอ้โห เดือดจิตใจเหลือเกิน <laughs> ดูฝั่งโน้นเดี๋ยว ขนอะไรมาวะเนี่ย <laughs> เออ จี เอ็ม ก็ยังคงเหมือนเช่นเคยนะครับอ่าถ้าใครเก่งก็จะจัดอย่างเงี้ยมาให้นะครับ <laughs> เออมันเป็นเรื่องปกตินะครับอ่าผมเก่งไงพูดง่ายๆนะครับอืมไหนๆก็แพ้แล้วต้องพูดพูดชมตัวเองซะหน่อย <laughs> ไม่ได้เลย นะนาทีนี้มา ใส่เข้ามาได้เลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้ว มันชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> อีกัวโนซุคัสมา หน้าเขียวมาเลยนะครับเป็นสายเขียวในตำนานอันน่าทำได้แค่นี้เองเหรอโหโจมตีเอิงเอยแล้วกัน <laughs> อ่าโจมตีเอิงเอยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำยังไงดีวะป้องกันสามไว้ก่อน คงยังไม่ตายง่ายๆหรอกมั้งเรา <laughs> อมตะสุดๆอะเอาสิ <laughs> ผมว่าคราวนี้มันโจมตีสี่อ่ะมาดิมามามาเดาใจกันเฮ้ยคนนี้ใจไม่ได้โจมตีหนึ่งเชื่อดิใจมันไม่มีอ่ะวันเนี้ยผมดูแล้ว เอ้ยดูดิมันคิดหนักมากอ่ะโจมตีสี่ว่ะโอเค เออสี่โอ้ยเหลือร้อยเก้าสิบหก แพ้แน่นอนแล้วผม <laughs> เปลี่ยนตัวนะครับโอเค มากระสอบทรายของบ้าน <laughs> นี่มันคือกระสอบทรายของบ้านผมนะครับ <laughs> มาเลยคอยพอก บางครั้งเขาก็เป็นพระเอกอืมแต่วันนี้เขามาในนามกระสอบทรายนะครับไม่ต้องกลัวเปิดเกาะพันไว้โลกยังไงเราต้องเอาชนะมันได้แน่ ไปแล้วโดนก็ไอ้เกาะพันเออ โจมตีกูเท่าไหร่วะไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูเลยนะครับอืม มาสีเขียว เราตัวใหญ่กว่าเยอะยังไงเราโค่นมันได้แน่ไม่ต้องไปสนใจมันอ่าเหลือไปสามนะครับ อันน่า ตบเบาๆก็ยังไปเอ้ยแพ้ทางกันสุดๆจริงๆนะครับนั่นเลือดนั่นเลือดห้าพันเลยนะ <laughs> เลือดสี่พันแต่ผมโจมตีห้าพันมันตีเกินนะครับมา แอร์โคโจมตีสี่ว่ะแอร์โคเออซัมอ่าวัดใจสุดๆเลยเนี่ยผมมีแปดร้อยนะครับอุ้ยเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดเองอ่ะไม่ถึงแปดร้อยอ่ะ โอ้ยยิ่งกลับอีกโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามได้ว่ะโอเคอย่างนี้ก็พอมีลุ้นว่ะพอมีลุ้นพอมีลุ้น โอ้ยแพ้ก็แพ้แบบดูดีอะ เรียกว่าอาจารย์จัดอะอย่างงี้ อาจารย์จัดเจนจัดเลยทีเดียวมา เฮ้ยอุ้ยผมชอบตัวนี้มากเลยสกอร์ปิเล็กนะครับ อ่ะสำหรับ Cat of Titan นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมตีไล่แต้มมาแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่แต้มเท่านั้นนะครับ <laughs> อ่ามันตีแย่งอะไรกันปะ <laughs> Cat of Titan อ่ากองโกซอรัสปะเออใช่นะครับไอ้กองเรานั่นเองนะครับทำอะไรได้ เถอะได้แค่นี้อ่ะตายซะอย่าอยู่เลยเห็นแล้วมันไส้ขี้หน้าไม่นะ ตัวไหนที่ไม่ใช่ของฉันมันไส้วะนะ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหชนะได้เห็นไหมก็บอกแล้ว โอ้เรามันเก่งยังไงล่ะ บวกเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีก <laughs> โอเคตุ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  หนึ่งร้อยนะครับผม <laughs> อ่าสองยกแล้วรู้สึกแย่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ อ่า ไม่ใช่เกมนะตัวผมเนี่ย <laughs> มา เอาอีกสักยกหนึ่งนะครับอ่าเพื่อนไหนๆก็อ่ามาพบพบปะพบเจอกันแล้วนะครับอ่าก็อยากจะอยู่นานๆนะครับอ่าพบปะทุกคนนะครับ <laughs> อ่าพูดตรงๆเลยนะเพราะว่าอู่นานเลยเนี่ยเกือบครึ่งเดือนเลยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับอืมเงียบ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  ใช่ไหม จี เอ็ม ก็เลยจัดอย่างนี้ให้กูเลยกะว่าจะให้กูโชว์แพ้ให้ได้วันนี้ <laughs> ยังไงต้องให้มึงแพ้ให้ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอ้โหสามพันกับสองพันเจ็ดนะครับชิบหายจริงๆเลยทีเดียวมา นานโจมตีไม่กลัวกลัวไม่โจมตีนะครับโจมตีอย่างนี้ยิ่งเล่นง่ายนะมา <laughs> สองพันสองนะครับ มา ก็ต้องพูดอีกทีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับอ่าที่ไม่ทิ้งกันนะให้การสนับสนุนอยู่นะไม่ unsub ผมนะครับผม <laughs> จริงๆนะถ้าเป็นช่องอื่นโดนไปแล้ว <laughs> ป่านนี้รถหวบแม่งทำไมมึงไม่ลงคลิปวะ <laughs> มา มาเลย ใส่ข้างในหัวน้ำ โอ้ตัวมันเหมือนอีกัวน่ามากเลย <laughs> โจมอ้าวโจมตีสามผมไปแล้วนะครับ bye bye อาราเล่เรียบร้อย <laughs> เออเอายูเนียมาแกงซะงั้นนะกู <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้สิแต่ฝั่งนั้นเขาไม่มีนกไงโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามวิสบายเลยอะ นี่มันมาแบบขั้นเทพ เรานี่มันแข็งแกร่งนี่นะตบก็ให้เรียบร้อย <laughs> เรามันหล่อฝ่าอยู่แล้วดูจากท่าเดินก็รู้ <laughs> มาพี่ยบนี่มันพี่ยบเลเวลกับ max เลยใช่ไหมโอ้โหสิ่งสวยมากเลยอะเดี๋ยวผมต้องทำมึงแล้วชอบตะปุ่มตะป่ำจริงๆโจมตีสี่นะครับโอ้โหนี่ ใช้ท่าเดียวกันกับเราเลยอ่ะนี่มันตระกูลตระกูลตระกูลเตี้ย <laughs> ต้อยเตี้ยต่ำดิน <laughs> นะประมาณนี้นะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ เอ้ยล้มได้ว่ะโจมตีสี่ล้มได้นะครับแปดร้อยใช่ไหมป้องกันหนึ่งสองสามนะครับเหลือไว้หนึ่งมาฉันต้องใช้สูตรรู้สูตรหนึ่งซะแล้วนี่นะไม่งั้นก็ต้องเตาเจี้ยวสูตรหนึ่ง <laughs> ผมมันมีตั้งสองพันเจ็ดเลยนะ แต่ก็วัดใจสุดๆนะผมมีป้องกันสามนะครับอ่าผมยังเหลือแต้มหนึ่งไงแต่ความได้เปรียบเหลือแต้มหนึ่งนี่แหละมา <laughs> มาเลยหัวร้านชนกันเรามาเจอกันนิดหนึ่งฉันหัวแหลมแกหัวร้านอ้าวเสร็จฉันนี่อย่างนี้โอเค ฉันเตรียมแต้มไว้ไกลอยู่แล้ว ด้วยความแค้น ที่ฉันไม่ได้ลงคลิปมานาน แกนี่แหละจะเป็นบันไดก้าวแรกของฉันนี่นะ ใครจะสยบที่ตันได้ไม่มีทาง <laughs> โอ้โหแข็งแกร่งเกินเกินห้ามใจ <laughs> โอ้ยโอ้ยอันดับแปดสิบแปดแล้วอะดูทิ้งอันดับสุดท้ายเท่าไหร่แล้วอะอุ้ยทิ้งจะร้อยหนึ่งแล้วนะ เยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยเยอะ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 แล้วเดี๋ยวไม่ได้ลุ้นแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเล่นต่อไปไม่ได้ลุ้นแล้วเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับใครที่ว่าตีฝ่าฟันกันมานะอ่าแต่ไม่ได้ก็ตีฝ่าฟันมากับผมนั่นแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้แสดงตัวไงผมเพิ่งมาแสดงตัววันนี้นะครับ <laughs> ก็ถือเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะที่เราได้กลับมานะอ่าผมได้กลับมาแล้วนะทุกคนเฮ้ย อ่าตัวไหนดีวะ <laughs> กลับมาแล้วเอาตัวไหนดีวะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับเฮ้ยผมมียูเนียเยอะมากเลยดูดิมีแม่งต้องสี่ใบเลยทีเดียวเฮ้ยผมว่ามีมีห้าใบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกันโอ้ช่างเหอะหาไม่เจอ <laughs> เออก็คนมันหาไม่เจอดีกว่าโอเคมามาลุยกันมาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับผมว่าคราวนี้ผมแพ้นะครับแพ้ส่งท้ายก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับเอ้ย ก็ได้อยู่นะถ้าเอากันจริงๆนะครับถ้าเราสามารถล้ม อ่าการ์ดใบกลางได้นะครับดูใบกลางดิ <laughs> สามพันห้ากับหนึ่งพันเนี่ยโหดร้ายอำมหิตจัดๆเลยทีเดียวนะผมก็จะ ทำยังไงดีอ่ะ ป้องกันหนึ่งยังไงก็รอดนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมาเลยชิงเตา <laughs> ฉันไม่กลัวแกเลยทีเดียวหัวสากกระเบืออย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้ฉันไม่ใช่คกเดี๋ยวฉันจะวิ่งล็อกหลบไปเรื่อยๆไอ้หลบ ไม่ทันนะครับโดนไปเฉียวๆ <laughs> ยังไม่ตายฉันยังไม่ตายแบบนี้ก็ยังไม่ตายเฮ้ยบ้าใส่เข้ามาได้เลย <laughs> โอ้ยโอ้ยพูดเยอะไป <laughs> พูดเยอะไปเจ็บแผลนิดหน่อยยังไม่ตายเห็นไหมบอกแล้วฉันยังไม่ตายมาเลย <laughs> ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วสินะ <laughs> โอ้ยูเนียเอามานี่เอามาแกงชัดๆเลยสี่ห้าตัวนี่วันนี้ผมยังไม่ได้แสดงความเก่งของมันเลยนะมา เฮ้ยหรือว่าแสดงไปมั่งแล้วว่าจำไม่ได้วะโจมตีหนึ่งเองอะเฮ้ยเราก็ไม่ตายนี่อย่างเงี้ยอมตะสุดๆอะดูดิ ยังไงก็ไม่ตายอ่ะดูดิผมต้องส่วนไหมเฮ้ยมันกลัวผมส่วนไงป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่นะครับ ป้องกันสี่แล้วก็แล้วก็มันต้องมีห้าแน่ๆเลย ไม่มีห้าว่ะมีแค่สี่นะครับเดี๋ยวผมจะส่วนแล้วนะครับถ้ามันโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าโอ้ยมีห้าว่ะโอเค มา ผมว่ามันโจมโจมตีสี่ไอ้คนนี้เหลือหนึ่ง มันโจมตีไม่สุดสักทีโอ้ยโจมตีห้าว่ะโอ้ยผมโดนนะเนี่ยตายแล้วเออ จริงๆผมไม่ไม่ได้กะใช้ยูเนียอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันสี่ร้อยอ่ะมัน โอ้โหกว่าจะถึงสองพันแปดนี่มันใช้แต้มเยอะนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามใช้ทีเล็กดีฝ่านะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งก่อน ยังไงวิ่งห้าร้อยเลยนะ ห้านี่เราป้องกันได้แค่สองนะ ป้องกันสอง โอเคยังไงก็รอดนะครับมา <laughs> ตายซะกัดมันทีเร็กซ์นี่นะ สุดยอดนักล่าแห่งยุคจูราสสิก <laughs> แกคิดว่าแกจะเอาชนะฉันได้หรือไงถึงแกจะเป็น legend ระดับสาม แต่ชื่อและฉายาของฉันก็ได้บ่งบอกถึงความเก่งกาจของฉันอยู่แล้วเอาแล้วไงชิบหายแล้วเจอคู่ปรับตลอดกาลนะครับ <laughs> อะไร ทำได้แค่นี้เองเหรอเหลือหนึ่งนะ <laughs> เหลือหนึ่งใช่ไหมตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ฉันเตรียมไว้แล้ววันนี้อิชิตันนี่ความเป็นพระเอกฉายแสงทีเดียว <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย ตีนะถ้ากำจัดแกได้ชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อมมาเลย <laughs> แกต้องโจมตีฉัน โอ้ยโอ๊ยพูดอะไรติดขัดไปหมดแกต้องโจมตีฉันชั้นสาม นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้แกแพ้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 โอ้โหมาใส่เอฟเฟกต์เองด้วยอะเรา <laughs> น่าโจมตีสามจริงๆด้วยเอาใส่โดนกัดก็ให้นะมันใส่โอ้ย <laughs> แกคิดว่าฉัน มี stack มากกว่าแกสามก็คือมันเหลือสองผมมีห้านะครับมี stack มากกว่าสามคิดว่า เก้าพันสิบแปด จะโจมตีไม่ถึง สามพันห้าร้อย หรือไงแกคิดผิดแล้วมัน สามพันแปดร้อย เว้ยไป <laughs> นี่นะ สามพันแปดร้อยห้าสิบหก จำได้เป๊ะเลยนะโอ้โห ผมกัดตัวแรกผมกัดสามไงเออ <laughs> ชนะไปอย่างง่ายดายสวยสดงดงาม <laughs> โอ้ยอันดับแปดสิบสามแล้วนะครับ จะเป็นของใครไปเสีย <laughs> ชื่ออะไรวะลืม <laughs> บาจาดาซอรัสเออให้มันได้อย่างงี้เฮ้ยคราวนี้ ได้จะได้ของรางวัลเยอะนะถ้าเอากันจริงๆนะครับนี่ไงอัตรา drop หนึ่งพัน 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 เลยนะครับ อย่าลืมเข้ามาตีกันนะครับ แต่ว่าพูดบอกไปทุกคนจะรู้ทันไหม <laughs> มาตีตอนนี้จะทันไหมถ้าเอากันจริงๆนะครับเออซัมตัวนี้ผม ใครมีตัววะตัวนี้วิบิดไปแล้ววะตัวนี้บิดไปแล้วนะอ่าพอหอยพองนี่ยังขายดีป่ะ <laughs> อ่ะมามาฟักกันใหม่ดีฝ่านะครับ อ่านี่ไงผมมี The Big One นะครับอ่าฟักไปก่อนนะครับแล้วก็ อ่า Big One แล้วก็ บิสโล <laughs> โอเคมันชื่อบิสโล <laughs> เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอู้มีทีเล็กห้าใบเลยเหรอนี่ผมทำอะไรมาวะเนี่ยมีทีเล็กต้องห้าใบนะครับเออถ้าขายได้ผมจะขายสักหนึ่งใบนะครับ นะผมคิดเอาไว้อย่างนั้นนะครับผมก็จะเอาอย่างนี้ใบหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็อย่างนี้ใบหนึ่งนะครับผมฟักทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนถ้ามีเวลานะครับ มาผมก็จะจบคลิปนี้ด้วยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของผมนะครับ <laughs> มาไม่แพ้มันไม่สบายใจว่ะวันนี้ <laughs> นะคลิปเรามันต้องมีแพ้ดิมันต้องมีแพ้กันบ้างอะไม่แพ้ไม่ได้นะครับมา มาเจอกันหน่อยนะครับขอแข่งๆหน่อยก็แล้วกันเจมเอาสักเลือด ห้าพันสามตัว <laughs> เดี๋ยวว่าขอยังไงได้อย่างนั้นนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวประเด็นมันมีอันนี้ เอ้ย จุดตัดอะมันมีประเด็นจุดตัดอะสภาพนี้ <laughs> กลางน่ากลัวตัวเดียวนะครับ <laughs> ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงต้องหัวเราะด้วยความเจ้าเล่ห์สุดๆไว้ก่อนมา หืมไอ้นี่มีไซโคซ็อกเกอร์ด้วย <laughs> มาบ้าประเทพเจ้าไคโอไซโคซ็อกเกอร์อะไรอะมา <laughs> ดูกระบังหน้ามันดินะเหมือนเหมือนแบบ ราชาอะไรสักอย่างอะเออ เป็นอะไร God of War <laughs> อ่าป้องกันสองไว้ก่อนยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้นะครับผมจะใช้ทีเล็กล้มให้หมดเลยนะครับแล้วก็เอาพี่ตัดเป็นพระเอกนะเช่นเคยนะครับผม <laughs> มา เอ้ยชอบคนอย่างนี้จังเลยอ่ะโอ้โหนี่เจอนี่ ถูกใจรักจริงเลยเนี่ยอย่างเงี้ยโจมตีอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้โหไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อนเธอนี่ เป็นอย่างที่ฉันคาดหวังเอาไว้ เหมือนรักแรกพบเลยทีเดียวโอ้โห รักกูจริงๆแม่งกระหน่ำใส่จะจัด <laughs> โอเคอ่ะดูดิทีนี้มันโจมตีสี่นะกระหน่ำใส่จะจัดอ่ะผมอยากจะรู้เหมือนกันเฮ้ยมันมีลังเลว่ะชิบหายแล้วโจมตีหนึ่งไม่ต้องเลยนะเราลอยน้ำนะสภาพนี้อาการนี้มันมีเดือดได้ <laughs> โอ้ยโจมตีสามไหวตัวทันน่ะโอ้โห โดนหักหลังเตียงหักเลยทีเดียวกู <laughs> เอออ้าย <laughs> เสียใจนิดนึงนะครับนึกว่าฉันจะเจอคู่แท้ในเกมนี้ซะแล้วที่ไหนได้ นี่มันไก่กาชัดๆเออป้องกันหนึ่ง ป้องกันหนึ่งป้องกันสอง นี่ถ้าเราโดนสามนี่ เราแย่นะแบบนี้ดีกว่า <laughs> โดนแค่หนึ่งก่อน <laughs> โดนแค่หนึ่งพอเอ้ยมันไม่ตายผมลืมไปมันเหลือหนึ่งนี่ว่าชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วดีนะผมป้องกันสามนะครับยังยังยังไม่ชิบหายเท่าไหร่เฮ้ยผมลืมจะจัดเลยว่ามันเหลือหนึ่ง เฮ้ยผมคิดเหมือนกันแต่ว่าตัวแรกไม่ได้โจมตีไอ้นั่นเท่าไหร่นะครับโอเค มันโจมตีผมเท่าไหร่วะ เฮ้ยโจมตีสามโจมตีสอง ชิบหายแล้วประเด็นเดือดแล้วนะครับ เราจะทำยังไงถึงจะชนะมัน <laughs> เราจะทำยังไงถึงจะชนะมันวะเนี่ย เกินยังไงต้องเกินมันนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ทำอย่างนี้นะครับถ้าอยากชนะต้องทำอย่างนี้นะครับมันมีห้านะครับมาดูซิว่ามันจะกล้าโจมตีผมไหมนะครับมา <laughs> อิชิตันไปล่อไว้ก่อนลูก หลอกล่อมันไว้เปลี่ยนตัวนะครับโอเคเข้าแผนผมแล้วนะครับมาโจมตีสองผมตายโอ้ยชิบหายแล้วมันเหลือแต้มไม่ต้องสาม บ้าบอที่สุดเลยทีเดียว ตายแล้วอย่างนี้จะไปชนะได้ยังไงเนี่ย ผิดพลาดตั้งแต่ตัวแรก โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสี่นะครับแล้วก็ตัวนี้มีมีแปดร้อยนะครับป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามนะครับเหลือไว้หนึ่ง โอเคตายซะ ไม่นะรู้นิสัยแกว่าแกเป็นอย่างงี้ <laughs> หายแล้วผมแพ้อยู่ดีนะเนี่ย <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้ดิโอ้โหเอ้ยผิดพลาดทีแรกนะครับอ่าเอ้ย ไม่ตายซะงั้นนะยังอยู่ได้มันเหลือหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ตายอยู่ดีอะโดนไซโคช็อกเกอร์ตัวสุดท้ายอะ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่โจมตีสี่พอแล้วเหลือหนึ่งอันแน่ <laughs> ไอ้บ้านี่มันเหลือหนึ่งไว้หลังตลอด ผมไปพลาดตัวแรกนะครับโอเคโอ้โหดูมาตายด้วยไซโคช็อกเกอร์อะ <laughs> มาเลย เจ็บใจจะจัด แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่มันคือความจริงที่เราต้องรับมันเลย อ่ะเฮ้ย <laughs> ไม่กล้าโจมตีเหรอมีต้องห้าเนี่ยโอเคมันต้องคิดด้วย <laughs> เออหืม ทรราชแห่งจุลศิษย์ไปซะแล้ว <laughs> อ่ะยังไงก็ขอพอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะพอรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะรู้รู้สึกเจ็บแผลหน่อยๆนะครับแล้วก็ยังไงก็อ่าขอกล่าวอีกทีนะผมก็กลับมาแล้วนะครับอ่า Pop Xman คนนี้นะครับแล้วก็ยังไงอ่ะขอขอบคุณทุกคนเลยนะที่ให้กำลังใจกันนะครับส่งข้อความมาให้กำลังใจนะแล้วก็ไม่กดถอน unsub นะแล้วก็ขอให้แบบว่าสนับสนุนกันอย่างนี้เรื่อยไปนะกด sub เยอะๆด้วยแล้วกันสำหรับคนดูใหม่นะ <laughs> อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยฝากดูอ่า Jurassic World Season สองของผมด้วยนะครับอ่านี่ก็เป็นคลิปแรกนะก็ยังไงก็อ่าของจริงแล้วนี่หว่านะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย